นี่พระพิฆเนศนะครับประดิษฐานอยู่ที่ วัดเขาโลนนะฮะ ใครผ่านไปผ่านมาก็มาแวะเยี่ยมกราบไหว้ได้นะครับผม มาแล้วฮะท่านผู้ชมนะฮะมากำลังมาหนึ่งตัวแล้วท่านผู้ชมนะครับ อธิษฐานจิตอธิษฐานใจนะครับขอโชคขอลาภไปนะครับ ตรงนี้ พระศิวะนะครับท่านผู้ชม ศาลปู่ ตายายนะอยู่ที่วัดเขาปุกโลนนะครับท่านผู้ชม ผมจะพาท่านผู้ชมนะฮะมาสักการะ ปูนาคราชนะครับมาขอโชคขอลาภนะฮะวันนี้นะครับท่านผู้ชมจะเห็น จอมปลวกนะขึ้นอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็องค์นาคราชสอง ตนสององค์นะฮะประดิษฐานอยู่ตรงนี้นะครับโดยชาวบ้าน ในละแวกลาดแคนี้นะฮะแล้วก็หลวงพ่อนะครับได้ นำมาประดิษฐานอยู่ตรงนี้ ขอโชคขอลาภ อีกครั้งหนึ่งนะครับเมื่อ ตอนที่แล้ว ตัวเลขออกมาตรงๆนะครับท่านผู้ชมนะฮะ893นะครับ เมื่อ 2-3 งวดที่แล้วนะครับให้ตรงๆนะครับตรงนี้นะครับท่านผู้ชม นะฮะปู่ศรีนคราชนะครับศรีสุโธนะฮะตรงๆนะครับวันนี้ เรามีโอกาสพาท่านผู้ชมมาส่องนะครับ ขอโชคขอลาภนะครับ ด้านหลังจะเป็นภูเขานะท่านผู้ชมด้านหลังปู่ศรีนคราชเนี่ย จะเป็นภูเขาเขาปุกโลนนะครับสูงทีเดียวนะครับไม่มีคนขึ้นไปได้นะครับ
ติสรเนนะสห ปัญจศีลา นิยาจามะ ทุติยัมปิภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ปะกะปะติอิทิตังปะทิตัง
นี่นะท่านผู้ชมวันนี้ผมพาท่านผู้ชม FC ช่องทรัพย์อีสานนะมา ขอโชคขอลาภกับปู่ศรีนคราชนะฮะ ซึ่งประดิษฐานอยู่สององค์นะตรงนี้นะครับมาลุ้นโชคลุ้นลาภไปด้วยกันนะครับผม
นะโมสามจบ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต
สาคะรังเอวะเมวะอิโตทิ ชันตุ สัพเพปุเรนตุสังกปา จันโทปนรโสยถามณิโชติละ
ขอโชคขอลาภกับปู่ศรีนคราชนะครับ วัดเขาปุกโลนนะฮะท่านผู้ชมอยู่ ตำบลลาดแค อำเภอลาดแคนะครับ อำเภอชนแดนนะฮะตำบลลาดแคอำเภอชนแดนนะฮะจังหวัดเพชรบูรณ์นะฮะท่านผู้ชม เนื่องจากฝนตกเปียกนะครับ จุดยากนะท่านผู้ชมนะฮะตอนนี้กำลังจุดธูปเทียนนะครับ เพื่อสักการะนะครับ มาอีกตัวหนึ่งแล้วนะท่านผู้ชม ธูปกำยานนะฮะมาหนึ่งตัวแล้วแล้วกำลังมาสองตัวนะครับกำลัง ตัวเลขกำลังจะมาสองตัวนะครับท่านผู้ชมลุ้นไป นะฮะขอโชคขอลาภนะครับ เพื่อสักการะปู่ศรีนคราชนะครับ ขอโชคขอลาภให้กับ FC ช่องทรัพย์อีสานนะครับ วันนี้นะครับที่เพชรบูรณ์นะครับ มาแล้วท่านผู้ชมนะฮะมาอีกตัวหนึ่งนะฮะท่านผู้ชม อันนี้เลข3มาแล้วครับ เลข3มาแล้ว
อืม 6 กับ 9
6กับ9ตัวเดียวกันบ่ เมื่อพี่โอ6ก็เป็น9ได้เนาะ ตัวเดียวกันนะครับ มาอีกแล้วท่านผู้ชมกำลังไหม้นะครับกำลังไหม้ นะฮะท่านผู้ชม ทั้งจิตขอตัวเลขนะฮะปู่ศรีนคราชนะครับปู่ศรีสุโธนะฮะ ซึ่งประดิษฐานอยู่ที่วัดเขาปุกโลนนะฮะบ้านลาดแคตำบลลาดแค อำเภอชนแดนจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับวันนี้มาขอโชคขอลาภกับ FC ช่องทรัพย์อีสานนะมาแล้วนะ36นะครับ2ตัวนะครับแรงให้เป็นทานด้วย
นิพพานะ
นิพพานะ
ปัจจโย
ปัจจโย
โหตุเม
โหตุเม
อนาคเตกาเล
มาแล้วท่านผู้ชมนะมาอีก ตัวหนึ่งแล้วท่านผู้ชมน่าจะเป็นเลข6นะฮะน่าจะเป็นเลข6หรือเลข8นะครับหรือเลข8หรือเลข6เนี่ยนะ38หรือว่า36นี่นะท่านผู้ชมลุ้นไปพร้อมๆกันนะครับท่านผู้ชม ติดแล้วฮะท่านผู้ชมไม่ติดแล้วครับ ตอนนี้เทียนติดแล้วนะฮะ เทียนติดแล้วนะครับเดี๋ยวจะมาดูว่าตัวเลขเนี่ย เป็นตัวเลขอะไรมาอีกหนึ่งตัวนะฮะท่านผู้ชม มาแล้วครับ
ប្រាប់តែគេត្រូវឯងទីមិនត្រូវឲ្យ ត្រូវ เด้อ
36 นะฮะ 36นะฮะท่านผู้ชม
งวดนี้
แรงให้เป็นทานด้วย
นิพพานะ
นิพพานะ
ปัจจโย
ปัจจโย
โหตุเม
โหตุเม
อนาคเตกาเล
มาอีกตัวหนึ่งแล้วนะท่านผู้ชม ทูบกำยานนะฮะมาหนึ่งตัวแล้วแล้วกำลังมาสองตัวนะครับกำลัง ตัวเลขกำลังจะมาสองตัวนะครับท่านผู้ชมลุ้นไป นะฮะขอโชคขอลาภนะครับ
6 กับ 9
6กับ9ตัวเดียวกันบ่ เมื่อพี่โอ6ก็เป็น9ได้เนาะ ตัวเดียวกันนะครับ